ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ ความหมายของความเชื่อคนไทย เมื่อมีสัตว์ ยี่สิบ ชนิดนี้เข้าบ้าน ลางบอกเหตุเมื่อมีสัตว์ ยี่สิบ ชนิดนี้เข้าบ้าน โดยปกติแล้ว คนส่วนใหญ่มักจะต้องเคยพบเห็นสัตว์ต่างๆ เข้ามาในบ้าน โดยตามความเชื่อคนไทย โบราณท่านว่าเป็นลางบอกเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้อีกด้วย วันนี้เราจึงได้รวบรวมความเชื่อจากสัตว์ ยี่สิบ ชนิดที่มีโอกาสหลงเข้ามาบริเวณที่อยู่อาศัยของเราอย่างไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นแมลงตัวเล็กๆ อย่างมด ไปจนถึงสัตว์ใหญ่อย่างวัวหรือม้า สัตว์เหล่านี้จะบอกอะไรกับเราได้บ้าง มาฟังกันเลยค่ะ สรุปความหมายตามความเชื่อของคนไทย หากสัตว์ทั้ง ยี่สิบ ชนิดนี้เข้าบ้าน ลางบอกเหตุเมื่อมีสัตว์ ยี่สิบ ชนิดนี้เข้าบ้าน ชนิดที่หนึ่ง คือ กบ กบถือเป็นสัตว์ยอดฮิตที่แทบทุกบ้านต้องเคยเจอ บางตัวอาจมาบ่อยถึงขั้นที่เจ้าของบ้านต้องเลี้ยงไว้ก็มี เหตุกบที่เข้ามาในบ้านเราเป็นประจำ ก็เพราะพื้นที่บ้านของคุณอยู่ติดคลองหรือแหล่งน้ำธรรมชาติ ซึ่งเอื้อต่อการแพร่พันธุ์ของกบ เชื่อไหมว่ากบหนึ่งตัวมีอายุได้มากที่สุด สิบถึงสิบสอง ปี ดังนั้นโบราณจึงมีความเชื่อว่าหากกบเข้าบ้านอาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการงานจากผู้บังคับบัญชาก็เป็นได้ สอง คางคก แม้ว่าคางคกจะเป็นสัตว์ตระกูลเดียวกันกับกบ แต่ผิวหนังของคางคกมีอันตรายห้ามจับด้วยมือเปล่า เพราะอาจโดนสารพิษพ่นใส่ตัว โดยตามหลักความเชื่อ หากคางคกเข้าบ้าน หรือคางคกกระโดดขึ้นบันได จะช่วยให้ค้าขายรุ่งเรือง ทำมาค้าขึ้น มีเงินมีทองบริบูรณ์ หากคุณทำธุรกิจส่วนตัว และมีคางคกเข้าบ้าน ถือว่าเป็นลางบอกเหตุดีทีเดียว ไม่จำเป็นต้องตี หรือไล่คางคกออกจากบ้าน แต่ควรปล่อยให้คางคกออกจากบ้านเองค่ะ สาม ค้างคาว หากพบเห็นค้างคาวบินเข้าบ้าน หมายถึงละแวกบ้านของเรานั้นมีสภาพแวดล้อมที่อุดมสมบูรณ์น่าอยู่แน่นอนค่ะ แต่หากเจอค้างคาวบินมาเกาะนิ่งๆในบ้าน ตามความเชื่อของคนโบราณ ถือว่าเจ้าของบ้านจะได้โชคได้ลาภในเร็ววันอย่างไม่ทันตั้งตัว แต่หากเจอค้างคาวมาบ้านหรือเข้าบ้านมากินอาหารในบ้าน อาจจะเกิดเรื่องไม่ดี หรือเหตุการณ์บางอย่างกับผู้อาศัยได้ค่ะ สี่ งูเขียว หากบ้านใดเจองูเขียวเลื้อยเข้าบ้านอาจไม่ดีนัก เพราะทำให้เจ้าของบ้านเก็บป่วยไม่สบาย ห้า ตะขาบ แม้ว่าตะขาบจะเป็นสัตว์มีพิษ แต่ตะขาบเข้าบ้านทำนายได้ในทางที่ดี หากเป็นลูกจ้างหรือข้าราชการอยู่ หากตะขาบเข้าบ้าน ความเชื่อถือว่ามีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง อย่างไรก็ตาม แม้ตะขาบเข้าบ้านจะมีความหมายที่ดี แต่ตะขาบก็เป็นสัตว์อันตราย ไม่ควรให้มีอยู่ในบ้าน เพื่อป้องกันอันตรายต่อสมาชิกในบ้าน จึงควรจะตรวจสอบบริเวณบ้านว่ามีช่องว่าง หรือรูโพรงที่เอื้อให้ตะขาบอาศัยอยู่หรือไม่ และควรอุดรูโพรงเหล่านั้นด้วยผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ หก เต่าหรือตะภาพ หากเจอเต่าเข้าบ้าน หรือตะภาพเข้าบ้าน เจ้าของบ้านควรรีบไปทำบุญ หรือบูชาพระ จะช่วยให้หมดเคราะห์หมดโศก และเนื่องจากเต่าเป็นสัตว์ที่ต้องขึ้นมาอาบแดด เราจึงมีโอกาสเห็นเต่าเดินเข้าบ้านได้บ่อยๆ นอกจากนี้ก่อนจะปล่อยเต่ากลับสู่ธรรมชาติ อย่าเพิ่งเอาเต่าไปโยนลงน้ำ เพราะอาจจะทำให้เต่าตายได้ ควรสังเกตให้ดีก่อนว่าเป็นเต่าบกหรือไม่ โดยวิธีสังเกตคือลักษณะกระดองหนา และเท้าที่ไม่เป็นผังผืด เจ็ด ตัวเงินตัวทอง หากพบตัวเงินตัวทอง บริเวณใต้ถุนบ้าน ตามหลักความเชื่อ ควรขานเรียกชื่อ เรียกตัวเงินตัวทอง และห้ามไล่ออกจากบ้าน โดยปล่อยให้ตัวเงินตัวทองออกไปเอง จะช่วยเรียกทรัพย์ เรียกเงิน เรียกทองเข้าบ้าน และยังช่วยให้หมดทุกข์หมดโศก อย่างไรก็ตาม หากเจอตัวใหญ่มากๆ เข้ามาแล้ว ไม่ยอมออกจากบ้านเอง ตามธรรมชาติ ก็ควรเรียกเทศกิจ หรือกู้ภัยมาช่วยจับออกไปค่ะ แปด แมว ตามหลักความเชื่อเกี่ยวกับแมวเข้าบ้าน นั่นมีความหมายหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นแมววิ่งไล่กันเข้าบ้าน แปลว่าคนในบ้านอาจได้รับข่าวดี แมวตัวผู้มาติดแมวตัวเมียในบ้าน จะช่วยให้คนในบ้านประสบความสุขและสมหวัง หรือหากแมวอาศัยอยู่ในบ้าน หมายถึงคนในบ้านจะมีโชคลาภ หากใครบังเอิญเจอแมวเดินเข้าบ้าน อยากจะรับเลี้ยงไว้ก็ไม่เสียหาย แถมยังเพิ่มสิริมงคลให้กับบ้านได้อีกด้วย เก้า สุนัข ถึงแม้ว่าสุนัขจะเป็นสัตว์ที่หลายบ้านเลี้ยงไว้อยู่แล้ว หรือพบเห็นได้ตามละแวกบ้านอยู่บ่อยๆ แต่หากมีสุนัขเข้าบ้าน ก็มีความหมายหลายๆแบบตามหลักความเชื่อเช่นกัน โดยหากเจอสุนัขจรจัดหลงเข้ามาในบ้าน หมายความว่าจะมีคนนำเรื่องทุกข์ร้อนมาให้ หรือควรระมัดระวังคนพาล แต่หากเป็นสุนัขที่มีเจ้าของแล้วหนีเข้ามาอยู่ในบ้านเรา แปลว่าลูกน้องหรือบริวารจะเป็นผู้นำเรื่องราวเดือดร้อนมาให้ สิบ นก โบราณว่าหากนกบินเข้าบ้าน หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะนกกระจอกหากมาทำรังในบ้าน แปลว่าครอบครัวจะรักใคร่ปลองดอง แต่ถ้าหากเป็นนกบินเข้าบ้าน หรือนกกระจอกบินไล่กันเข้ามาในบ้าน ควรระมัดระวังเรื่องความเข้าใจผิดระหว่างเพื่อน หรืออาจสูญเสียมิตรได้ และหากเป็นนกแสกบินมาเกาะรั้วบ้าน ก็ควรระวังอันตรายที่จะเข้ามาสู่ตัวสมาชิกในบ้านได้ค่ะ สิบเอ็ด มดดำ หากอยู่อาศัยในบ้านมานาน แล้วมีคนย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ พร้อมกับเจอเส้นทางมดดำ เดินอยู่ในบ้านเป็นทางไม่หยุด หรือเดินลอดรั้วบ้านเข้ามาเป็นแถว โบราณท่านว่าให้ระวังผู้ที่ย้ายเข้ามาอยู่ใหม่ แต่หากเจอมดดำเยอะมาก อาจจะเป็นเพราะว่ามีรังแมลงอยู่ในดิน ไม่ว่าจะเป็นรังปลวก หรือรังแมลงอื่นอยู่ใกล้เคียง ทำให้มดดำต้องทิ้งรังนั่นเองค่ะ สิบสอง ตั๊กแตน โบราณว่าเจอตั๊กแตนอยู่ในบ้าน จะมีคนนอกมายุแยงให้แตกคอกัน แต่ความเป็นจริงแล้ว ตั๊กแตนเป็นสัตว์สะอาด เจริญเติบโตได้ก็ต่อเมื่อวางไข่ในน้ำสะอาดมากๆ หากพื้นที่ระแวกบ้านมีตั๊กแตน แสดงว่าสภาพอากาศรอบๆบ้านยังสดชื่น เป็นธรรมชาติอยู่มาก สิบสาม จิ้งเหลน จิ้งเหลนเป็นสัตว์ที่วิ่งเร็ว ชอบมาขโมยเศษเนื้อ หรือเศษอาหารในบ้าน บางทีก็คาบของเล็กๆน้อยๆ ที่มันเข้าใจผิดว่าเป็นอาหารออกไปด้วย ดังนั้นหากเจอจิ้งเหลนเข้าบ้าน คนโบราณจึงทำนายว่ามีโอกาสจะเสียทรัพย์ หรือสูญเสียโชคลาภได้ สิบสี่ ม้า ปัจจุบันม้าเป็นสัตว์ที่มีราคาสูง ไม่ค่อยพบเจอตามป่าตามเขาได้ง่ายๆ เหมือนในอดีตอีกแล้ว ดังนั้นโอกาสที่จะได้พบม้าในพื้นที่บ้านนั้น อาจจะเป็นไปได้ยากมากยิ่งขึ้น แต่อย่างไรก็ตาม หากเจอม้าตัวเป็นๆวิ่งเข้าบ้าน ว่ากันว่าจะได้โชค และหากตั้งรูปปั้นม้าไว้ในบ้านก็ยังช่วยเสริมสิริมงคลในบ้านอีกได้ด้วยกันค่ะ สิบห้า หิ่งห้อย หิ่งห้อยเป็นแมลงที่สวยงาม สามารถเปล่งแสง สี เหลืองสว่างไสวได้ หากดูโดยผิวเผิน หิ่งห้อยอาจมีความหมายที่เป็นมงคล แต่จริงๆแล้ว หากเจอหิ่งห้อยเข้าบ้านแล้วหายไป ก็ควรระมัดระวังตัว เพราะอาจมีคนหลอกลวงได้ ควรทำจิตใจให้เข้มแข็ง หนักแน่นเข้าไว้ สิบหก ปู หากใครอยู่บ้านที่อยู่ใกล้ทะเล หรืออยู่ริมตลิ่ง โอกาสที่จะพบเห็นปูเข้าบ้านนั้น ก็เป็นไปได้มากขึ้น โดยหากเห็นปูเดินตามพื้นบ้าน นั่นหมายถึงความโชคดี ส่งผลดีต่อคนในบ้าน ดังนั้นหากเจอปูในบ้าน ก็อย่าให้ระวังอย่าเผลอเดินเหยียบ หรือขับรถทับ ควรนำปูไปปล่อยในที่เหมาะสมจะดีที่สุดค่ะ สิบเจ็ด ผีเสื้อ แม้ว่าผีเสื้อจะเป็นแมลงที่สวยงาม แต่ตามความเชื่อหากเจอผีเสื้อเข้าบ้าน ก็มีความหมายทั้งในทางที่ดีและไม่ดี โดยหากเจอผีเสื้อบินเข้าบ้านแล้ว บินวนเวียนไปมา ควรระมัดระวังเพื่อนร่วมงานให้ดี และหากผีเสื้อบินเข้ามาตอมดอกไม้ ควรระวังเรื่องการเดินทาง แต่นอกจากความหมายที่ไม่ดีแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวดีๆอยู่บ้าง โดยหากบินเข้าบ้านแล้วเกาะอยู่นิ่งๆ แปลว่าจะสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับคนในบ้านนั่นเองค่ะ สิบแปด ผึ้ง หากบ้านไหนมีต้นไม้ใหญ่ หรือมีพื้นที่กว้างๆรอบบ้าน แล้วมีผึ้งมาทำรัง ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่ง ช่วยให้คนในบ้านมีโชคลาภและปราศจากความทุกข์ โดยจะต้องเป็นผึ้งที่มาทำรังโดยธรรมชาติเท่านั้น ไม่ใช่ผึ้งที่นำมาเลี้ยงเพื่อความโชคดี โดยยิ่งผึ้งทำรังใหญ่มากเท่าใด ก็จะช่วยเพิ่มโชคลาภ ช่วยให้ร่ำรวยมากขึ้นได้อีกด้วย สิบเก้า แตน นอกจากผึ้งแล้ว แตนก็เป็นสัตว์อีกชนิดหนึ่งที่ช่วยเสริมความมงคล และความร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัยในบ้าน โดยหากมีแตนมาทำรังในบ้าน ยิ่งรังใหญ่ก็ช่วยเสริมความร่ำรวยได้เป็นอย่างดี โดยไม่ควรไปตีหรือเผาทำลายรังแตนโดยเด็ดขาด เพราะอาจเป็นอันตรายต่อคนในบ้านได้ค่ะ ยี่สิบ วัว สำหรับใครอาศัยอยู่ในบ้านตามชนบท หรืออยู่ในไร่ก็มีโอกาสเจอวัวเข้ามาในพื้นที่กันได้มากขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ตามหลักความเชื่อแล้ว หากมีวัวเข้ามากินหญ้าภายในเขตพื้นที่บ้าน ควรระวังปัญหาเกี่ยวกับการทำงาน อาจเกิดการผิดใจกับเจ้านาย หรือมีความเห็นไม่ตรงกันได้ค่ะ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเชื่อเล็กๆน้อยๆที่เรานำมาฝากกัน โดยสัตว์แต่ละชนิดก็เป็นลางบอกเหตุ ทั้งดีและไม่ดีต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้ เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้น เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อ คติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดู เพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ